สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับสวัสดี เอฟ ซี หมอลำไก่น้อยครับพี่น้อง วันนี้ เศร้าๆนะครับเวลาเก้าโมงกว่าผมมาหน้าพี่น้องครับ เรามาดูว่า มันเป็นจังไดเนี่ยพี่น้องแต่ว่าเบิ้งเบิ้งอยู่นี่ หญ้าหลายพี่น้อง แต่ว่าก็น้ำหลายครับฝนตกซุมื้อช่วงนี้ อ่ะ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ คลิปนี้เรามีคำตอบให้สำหรับท่านที่ ยัง เงินยังไม่เข้าในแอปนะครับผมพี่น้องเดือนนี้ช้านะครับผมบ่เข้าใจกันว่าเป็นหยังคือซาพี่น้องครับผมเนาะไก่น้อยกับไปพยายามไปคนหลายๆคู่นะครับเพราะว่า ผมคิดว่ามันติดเสาร์อาทิตย์แล้วก็มีปัญหาทั้ง ทั้งจากแอปนะครับพี่น้องครับเพราะว่าแอปแดงของเรา เดือนนี้หลายๆบ้านนะครับพี่น้องครับหลายๆบ้าน เงิน ตังยังไม่เข้านะครับพี่น้องครับซึ่งจะตัดวันที่ ชำระวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกพี่น้องครับ แต่ ผมไปผมไปเบื้องหลายๆของคุณครูนะครับของครูที่ อ่าคนที่เขา ครูที่สอนนะครับในในในคลิปนะครับเพิ่นก็บอกว่า อ่าตัดยอดวันที่สาม จะอีกชำระอีกสิบห้าวันก็นับตั้งแต่วันที่สามจนถึงสิบห้าวันก็จะจะประมาณ วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับพี่น้องครับแต่ถ้าติดเสาร์อาทิตย์ผมไม่ทราบตรงมีการเลื่อนแน่นอนแต่รับรองว่าได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง บ่ต้องย่านนะครับพี่น้องครับได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย นี่ครับโอ้บรรยากาศดีหลายพี่น้องครับนี่ครับอยู่ทงหน้าไกลหน่อยครับมื้อนี้แดดดี มาเบิ่งเขาเบิ่งปลาพี่น้องโอ้เนาะ ซื่นมื่นพี่น้องงามงาม ได้เกี่ยวหลายร้อยเปอร์เซ็นต์แหละพี่น้องแต่ว่ามีแต่หญ้าครับพี่น้องครับ มีบางท่านก็ตกใจนะครับพี่น้องครับทำไม แอปแดงถึงไม่ชำระ ยอดให้เรานะครับพี่น้องครับมีหลายๆท่านก็ ถามผมเข้ามาหลายๆหลายๆประเด็นนะครับหลายๆอ่าข้อความหลายๆบ้านนะครับพี่น้องครับหลายๆ อ่าข้อความหรือว่าจะเป็นคอมเมนต์ว่าพี่ไก่เป็นหยังหนูคือเงินอ่าแอปแดงคือบ่เข้านะครับพี่น้องครับ ผมก็เลยไปหาคำตอบมาให้นะครับพี่น้องว่าเดือนนี้ติดเสาร์อาทิตย์แน่นอนนะครับ แต่ ติดเสาร์อาทิตย์ก็ บ่เคยราซาขนาดนี้เทียตั้งแต่ ทำแอปแดงมาหลายๆคนมียอด ผู้ตาม ห้าหมื่น แสนนะครับก็ยังบ่ได้คือกันนะครับพี่น้องครับก็บ่เป็นหยังนะครับ ถือว่าเรา ตกอยู่ใน คือว่าอยู่ในเคสเดียวกันพี่น้องอยู่ในแอปแดงได้ การันตีได้ได้แน่นอนครับเดือนนี้แต่ได้ช้าหน่อยก็ต้องทนเอานะครับพี่น้องครับซึ่งตัดยอดวันที่สามนะครับสามของทุกเดือนนะครับ ท่านนี้ได้ครบหนึ่งร้อยเหรียญสองร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญจะตัดยอด ตัดยอดคือตัดยอดวันที่สามแล้วนับอีกสิบห้าวันก็ตกวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับพี่น้อง นะครับ ถ้ามีกรณีใดที่ยังไม่ชัดเจนนะครับที่ยังไม่ชัดเจนกสิมีอ่า กสิมีอ่า เมลมาบอกหลังบ้านเราก็ต้องไปดูนะครับพี่น้องครับเมลนะครับตรงที่ตัว เอ็ม นะครับ อยู่ในเมลของเราอยู่ในแอปของเราไปกดดูนะครับพี่ว่าว่าเราขาดคุณสมบัติไหมเรากรอกเสียภาษีหรือยังเราใส่หมายเลขบัญชีถูกต้องไหมนะครับคนที่ทำมือใหม่ใจเย็นๆนะครับได้แน่นอนพี่น้องครับ ผมกะ ใจจดใจจ่อน้ำพี่น้องเนาะอดเอาหญ้ากะหลายพี่น้องเบิ้งอยู่ทงหน้าไกลหน่อยครับ บรรยากาศดีพี่น้องครับตอนนี้เวลาของเราคือเก้าโมงตรงนะครับพี่น้องครับไกลหน่อยบ่ได้ไปงานมานี่ผมก็เลยมาเบิ้งหน้า ว่าเฮาวันเข้าไปแล้ว คือจะเฮาเฮ็ดงานพี่น้องครับ เฮาลงทุนไปแล้วเฮาสิได้หยังตอบแทนพี่น้องเหมือนที่เรา ทำแอปแดงเราทำไปแล้วเราหวังอะไรพี่น้องครับเนาะหวัง ในบ้านของเราเนี่ยเราจะทำคลิปยังไงให้มันมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ของเราเราจะทำยังไงให้คนเข้ามาดูเรานะครับพี่น้องครับเนาะเป็นการนำทรง ภูมิใจเสนอสิ่งดีๆนะครับพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวให้เบิ่งทางพี่นะครับ และดีใจกับหลายๆบ้านนะครับพี่น้องครับซึ่งเดือนที่แล้วมา หลายๆบ้านที่ผมเห็นกับเขาเจ้าก็ ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับพี่น้องครับทำได้ดีมากนะครับบางคนก็ได้หลายหลายหลายร้อยเหรียญบางท่านก็ได้คลิปปังบางท่านก็คลิปสั่นปังพี่น้องครับเบิ้งธงพุ่นแล้วครับพุ่นครับ เขียวชะอุ่มพี่น้องครับ นี่ธงหน้าของหมอลำไก่น้อยนะครับพี่น้องครับ ปีนี้เฮาได้เกี่ยวน้ำกันแน่นอนล่ะพี่น้อง ตอนนี้ตั้งท้องแล้วครับแต่ว่ามันหญ้ามันหลายแห้ง มันเห็นหยังไม่ได้ล่ะพี่น้องหญ้ามันหลายนี่เป็น กระท่อมที่ไก่น้อยมาประจำนะครับพี่น้องครับอยู่ตรงนี้ล่ะ บรรยากาศดีพี่น้องครับโอ้ยแต่ว่า ฝนกระตกสูมืออยู่มึงนี่ครับหญ้า หญ้าหลายเสียนใดพี่น้องมีงานนี่แหละครับถือว่า ใส่ได้นะครับงานนี่งามนะครับพี่น้องนี่ สวยเลยนะครับยังไม่ กำลังตั้งท้องแล้วครับนี่พี่น้องให้เบิ้งครับนี่ ถือว่าตั้งท้องแล้วนะครับพี่น้องครับตั้งท้องแล้วโอ้ยสุดยอดเลย ให้เบิ้งหลังๆบุญ ซูมเข้ามาให้พี่น้องในเบิ้งบุญ อลังการงานสร้างนะครับเดือนนี้ เห็นใจทุกท่านนะครับผู้บางคนท่านรอนะครับพี่น้อง รอว่าทำยังไงทำไมเดือนนี้ทำไมถึงช้าจังเลยทำไมครบรอบวันแล้วก็ยังไม่เห็นมีอ่าข้อความมีเมสเสจมี อ่ามาหลังบ้านหนูนะครับพี่น้องครับผมก็ ไปเบิ่งจากคุณครู หลายๆบ้านแล้วนะครับพี่น้องครับและก็มีน้องๆหลายๆบ้านคือกันที่ยัง ไม่ได้นะครับพี่น้องอันนี้ยังบ้านเข่านะครับพี่น้องครับซึ่ง ต่างจากแอปแดงปีนี้ครับเดือนนี้ยังหลายๆบ้านนะครับพี่น้องครับ ซึ่งกรณีนี้ผมเจอประมาณ ที่ว่าเป็น เอฟ ซี ไก่น้อยประมาณสิบกว่าบ้านนะครับพี่น้อง สิบกว่าช่องนะครับที่ยังไม่ได้ชำระนะครับพี่น้องครับ แต่ก็ขอให้ทุกท่าน ทำใจดีนะครับทุกอย่างเรา ตรวจสอบได้นะครับพี่น้องครับเพิ่นบ่มีหยังกับเฮาดอก แต่เดือนนี้อาจจะล่าซ่าพี่น้องบางท่านทำมาโดนแล้วนะครับได้หลายเดือนแล้วได้รับยอดหลายเดือนแล้วนะครับได้รับยอดพร้อมๆกันครับ แต่ว่าเราก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงพี่น้องครับเนาะทุกท่านครับบางคนเพิ่นก็เพิ่งจบใหม่ๆเพิ่งเป็นเดือนแรกของเพิ่นเพิ่นก็ ว่าอยากได้นะครับอยากเห็นว่าเราทำมาในระยะห้าหกเดือนสามเดือนสี่เดือน ทำไม หนูตัดยอดของหนูแล้วทำไมยังไม่ชำระให้หนูสิครับบางคนหยานบ่ได้นะครับผมเข้าใจนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศทุ่งนาของไก่น้อยครับบรรยากาศดีดีพี่น้องครับ นี่ครับการันตีได้เกี่ยวแน่นอนเลยพี่น้องนี่ครับงามครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังตั้งท้องพี่น้องครับนี่โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้องโอ้ ใกล้แล้วล่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่งคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามให้ไก่น้อยนะนะพี่น้องครับทุกคนดูคลิปนี้แล้ว ฝากกดให้ไก่น้อยฝากกดติดตามให้ผมนำนะครับพี่น้องเพื่อเป็นคลิปที่ดีนะครับพี่น้องครับ พี่น้องจะไม่พลาดคลิปดีๆของผมนะครับพี่น้อง ซึ่งเราเป็นคลิปที่ <coughs> แบ่งปันนะครับพี่น้องครับ มีหลายๆบ้านก็ เฮ็ดไปนะครับพี่น้องครับขอคุยข้างหน้าหน่อยเฮ็ดไปนะครับพี่น้องครับสู่ไปอย่าไปท้อนะครับพี่น้องนำสิ่งเสนอสิ่งดีๆบางคนคิดว่าทำไม นะครับทำไม อ่าคลิปหนูไม่วิ่งเลยพี่ไม่มียอดวิวไม่มียอดคนดู เราก็ต้องทำไปเพื่อ อ่าให้เขาเห็นว่าเจ้า สักวันหนึ่งต้องเป็นของเราพี่น้องครับคืออย่างผมแหละผมขอว่าผมเฮ็ดคลิปหนึ่งผมบ่เป็นหยัง มีมือหนึ่งอาจจะ อ่า เอ ไอ จับเฮาดันเฮาทรงเฮานะครับความพยายามที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นพี่น้องผมเชื่อนะครับจากที่ไกลหน่อยเลยไม่มีคนดูผมเลยผมยอมรับครับพี่น้องไม่มีใครดูผมเลย พรสวรรค์เพิ่นให้มาแล้วเหลือแต่พรแสวงเท่านั้นที่เราจะทำยังไงกับบ้านของเรา เป็นบ้านของเราเป็นช่องของเราเรา นำภูมิใจเสนอสิ่งดีๆให้ เอฟ ซี ได้ดูมีประโยชน์มีความรู้มีความฮามีสร้างรอยยิ้มนะครับมีได้ได้เห็นได้กินได้อิ่มได้เที่ยวพี่น้องครับผมเสือนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีหลายครับอยู่ทงหน้ามาล่ำกันหน่อยมื้อนี้เราเป็นขอเป็นสาระนิดนึงนะครับพี่น้องครับเพราะว่าทุกท่านผมเข้าใจนะครับว่าบางคนมาคอมเมนต์บ้านไก่น้อยประมาณสิบกว่าหลังนะครับพี่น้องบอกว่าพี่ของหนูก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมเข้าใจนะครับพี่น้องบางคนก็บอกว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกก็ยังไม่เข้านะครับบ่เป็นหยังพี่น้องครับ ขอให้คิดว่าเขาให้เราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะมีการขัดข้องทางระบบของเขานะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอดูวันจันทร์นี้วันจันทร์นี้แบงค์เปิดนะครับพี่น้องครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์นี้แบงค์ปิดวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับพี่น้องครับนะครับ อ่ะฝากความรู้ดีๆเนี่ยให้พี่น้อง สุดท้ายสุดนี้ขอบพระคุณหลายๆครับ เจอกันคลิปหน้าครับที่ทุ่งนาของไก่น้อยพี่น้องครับ ฝากไว้มวลซืนโฮเซลเด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่โอ้ยสวยงามอีหลีครับ บรรยากาศดีขอบคุณครับ